สักเคกาเมจารุเปคิริสิขรตเต จันตริเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเน เกหะวัตุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยคคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธวุเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมพัทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพัทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ รณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจา มิ สัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสัตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะ อาทะเรนะนามามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัทเวอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิเสรสาอหังเตสังธัมมันจะสังกันจะอาทะเรนะนามันตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอัฏฐจตาริสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมพุทธาสมัยสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวะคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรติทิโนนะโมโอมาตยาราธาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวะตุตยาสปินะโมการะปภาเวนวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา มังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทาสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตามังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสาพาธรรมปราชิตาสาพาตโสทิงกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาอุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโน สมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนาอุคลาอาทัสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเนนะนิกามิโนโกตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงพุญจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวสมิงเต
ขีนพีชา
อวิรุณิชันธานิพันติเทรายถายามปฏิโพอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
เมตัญจะสัม
พโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปะทังติทันจรังนิสินโนวาสยวตาสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจานุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคาปัสสยังปุณเรติ ติ
อัมปมาโนพุทโธ
อาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิ กาสตปฏิหุนานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ทุกขปัตตา
ชนีทุกขาพยาปตาชนีพยาโสกปตาชนีโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะเมอิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตา กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริยกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พาหุงสหัส
สมาธิเนมิตาสาวุทันตังคลีเมกรังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตาสาปราติงโค รัมปนาลวกมาขมทาตยาขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกากมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุตรังอิวคาพินียาจินจายทุตวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตภุชกังวิพุทังมเหติงปุเตนะเทระภุชเคนะธรรมาปยันโทอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติทิภุชเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภคาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสั จวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสาภพุทานังอาคาปตุปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตุจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลปันตาเท ปทาขิเน
ภวตุ
ภิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายุโท
พลโทเทโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาเวสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาตยาทุปปาชติ ติ
รัตนตยา
นุภาเวนะรัตนาทยเตชะสาธุกโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิติโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ
โพธิยา